สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ก็มาพบกับผมเบียร์เกษตรแบบบ้านๆนะครับ มื้อนี้ผมสิพามาเบิง การเดินระบบน้ำให้ต้นไม้แบบง่ายๆนะครับ ลงทุน ต่ำครับ เดี๋ยวผมสิพาเบิงครับ นี่ครับอุปกรณ์ก็มี อันนี้เป็นหัวสปริงเกอร์ครับนี่ครับหัวสปริงเกอร์ซื้อได้ทั่วไป ครับเป็นหัวสปริงเกอร์เป็นมินิสปริงเกอร์ครับ เป็นมินิสปริงเกอร์ใส่ตัวนี้ตัวนึงมินิสปริงเกอร์นะครับนี่ สองตัวนี้นะครับก็คือ เรียกว่าสายสายไมโครครับ เป็นสายมินิครับนี่ครับนี่ นะครับชิ้นที่สองอันนี้อันที่สามก็คือ อันนี้วาล์วครับนี่ วาล์วปิดเปิดนะครับใบ เบาน้ำแรงน้ำนะครับตัวนี้ครับอืมตัววาล์วนะครับวาล์วมินินะตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวที่สี่ก็คือตัวนี้เป็นขอต่อ นี่ครับเป็นขอต่อระหว่าง สายไมโครครับเป็นขอต่อระหว่างสายไมโครกับ สายเมน ครับกับสายไมโครเข้ากันนะครับ นี่ก็คือคือตัวอย่างครับนี่ครับ อันนี้เขาก็สิต่อไอ หัวสปริงเกอร์นะครับกับสายไมโครเข้ากันนะครับ หลังจากนั้นขยับมาเขาก็ใส่วาล์วไว้นี่ครับใส่วาล์วไว้ นะครับ หลังจากนั้นเขาก็ต่อสาย สายไมโครครับเข้ามา กับสายเมนครับอันนี้คือสายเมนหลัก นี่ครับน้ำเหมือนสิแลนทั้งสายนี้ นะครับนี่ครับน้ำมีแลนทั้งสายเมนหลักตัวนี้นะครับ เราต้องเดินสายสายเมนก่อนครับเดินสายเมนหลักไปก่อน นะครับว่าสิเอาน้ำไปทางใดแน่ก็เดินสายเมนไปก่อน ครับหลังจากนั้นเราก็ ต่อสายไมโครออกไปให้ต้นไม้เฮาครับต้นไม้สิอยู่หม้องใดเฮาก็ ต่อออกไปเลยครับนี่ครับ ครับเราเดินเมนหลักมาก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ ค่อยสิต่อสายไมโครออกไปนะครับเป็นแบบนี้ครับนี่ครับ นี่ครับตัวนี้ นี่ครับอันนี้ก็เป็นสวนรอบบ้านครับผมนี่เป็นสวนรอบบ้าน นะครับ เป็นสวนรอบบ้านมื้อนี้ ครับผม <laughs> นี่ครับแบบนี้ครับนี่ครับ มันที่เฮ็ดให้เราประหยัดครับบ่ต้องเอาไอ้ ท่อ พี อี ใหญ่ก็ได้ครับบ่ต้องเอาสายใหญ่ เอาสายน้อยๆนี่แหละครับลากออกมาจาก สายเมนครับนี่ครับ นี่ นี่ก็สิได้ต้นไม้ต้นไม้ให้สิไปใส่ไปไกลก็ช่างครับ ดึงเมนหลักไปก่อน หลังจากนั้นก็ เอาสายไมโครครับ ดึงเข้าไปหาต้นไม้เฮาครับ แบบวิธีการนี้ ใช้ได้ผลครับ ใช้ได้ผลประหยัดต้นทุนครับต้นทุนหน่อยเฮ็ดได้ ครับสายเฮานี่เฮาก็ถมดินเลยครับนี่ครับยามเฮาตัดหญ้าจะง่าย นี่ครับเฮ็ดเป็นร่องถมดินเลยครับ บ่มีปัญหาในการตัดหญ้าว่าสายสิขาดครับ นี่ครับบ่มีปัญหาเลยครับผมมีพายางมาเบิ่งครับ นี่ครับไม้กระถางเขาก็ดึงเข้ามาครับนี่ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นไม้กระถางนี่ครับต้นไม้เขาอยู่ในกระถางเขาก็ ลากสายมาเลยครับฝังดินฝังดินมากก็เอามาขึ้นต้นไม้ไอ้ในกระถางเขาเลยครับ นี่ครับ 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 ดึงออกมาจากสายเม้นเลยครับใส่วาล์วครับใส่วาล์ว นี่ครับนี่ก็เป็นต้นบักนาวครับผม นี่บักนาว ครับบักนาวพันทุนเก่า ครับ ดกครับสมบูรณ์ครับ ครับระบบน้ำก็เป็น สิ่งที่สำคัญครับ เป็นสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งครับ การเกษตรเราต้อง มีน้ำครับมีน้ำ ครับอันนี้ก็เป็นพวกสวนมะม่วงนะครับมะม่วง นะครับก็ค่อยดึงสายเข้าไป ครับ ยากป่ะครับพี่น้องครับบ่ยากนะครับเนาะ เดี๋ยวผมชี้ทบทวนให้ฟังอีกทีนึง เวลาไปซื้อของครับ นี่ครับ อันดับแรกที่ไปซื้อของกันนึงก็ซื้อสายไอ้นี่ครับสาย พี อี ครับท่อ พี อี เพื่อที่ซีเฮดเมนนะครับนี่ครับท่อ พี อี นี่ครับซื้อตัวนี้ครับผมนี่ ซื้อจากนิ้วหนึงก็ได้ครับนะนิ้วหนึงน้ำมันจังไหล น้ำมันจังดันแห้ง ครับท่อ พี อี หนึ่งนิ้วนะครับซื้อหนึ่งนิ้ว สองนะครับ สายไมโครครับตัวนี้นี่ครับ สายไมโครเรียกว่าสายมินิก็ได้ครับ ครับสายไมโครก็เรียกสายไมโคร ครับ สามอันนี้เป็นขอต่อครับมีขอต่อนี่ครับตัวนี้ ครับบอกเพื่อนว่าสายไอ้ขอต่อระหว่าง สายไมโครกับ ท่อ พี อี ก็ได้ครับมา สามนะครับ สี่นะครับ สี่ครับซื้อวาล์วน้ำครับแบบซื้อวาล์ว เพราะว่าบางต้นเขาให้น้ำหน่อยบางต้นเขาให้น้ำหลายเขาก็ปรับวาล์วเอานะครับสี่ ครับห้าก็คือหัวสปริงเกอร์ครับหัวมินิสปริงเกอร์ ครับตัวนี้ก็ แห้งอยู่ครับเส้นไอ้เวลาเปิดเต็มที่ก็ ที่ความกว้างประมาณเมตรหนึ่งนะครับความกว้างประมาณเมตรหนึ่ง ถ้าเฮาต้นไม้เฮาไอ้ มันน้อยนะครับมันน้อยเฮาก็ปรับปรับวาล์วเอาครับนี่ครับ ครับ ง่ายๆครับระบบนี้ประหยัดต้นทุนครับ ต้นทุนหน่อยก็เฮ็ดได้นะครับ เนี่ยผมก็มาเดินระบบน้ำไว้ถิ่มไว้นะครับ มีเฮ็ดไปเรื่อยๆครับเฮ็ดง่ายๆครับผม ครับนี่ครับต้นไม้รอบบ้านครับ มาเฮ็ดให้บ้านบ้านเพิ่นนี่ครับมาเฮ็ดบ้านเพิ่น ครับมาเฮ็ดให้บ้านอาจารย์เพิ่นครับ นี่ครับแบบนี้ครับ โอเคนะครับเนาะในคลิปนี้ผมก็ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ